มองหาที่นั่งว่าจะให้เรานั่งคุยกันตรงไหน พี่ๆที่ถูกเชิญมาเล่า มาคุยในเวทีแรกก็มองหาเก้าอี้กันนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นั่งกันตรงนี้แล้วค่ะ ถ้าหากว่าข้างหลังมองไม่เห็นจะยืนขึ้นดูเราหรือว่าจะให้เรายืนขึ้นพูดเพื่อให้ท่านเห็นก็ได้นะคะ มันสูงมากแล้วก็ท่านที่มานั่งกับเราแต่ละท่านนี่ก็นะอ่า เอาละไทย พี บี เอส แน่นอน ไม่ใช่วงที่จะมาบอกว่าไทย พี บี เอส ดีแล้วเป็นอะไรที่แบบส่ง
นะครับ การช่วยเหลือสถานีประชาชนและอะไรต่างๆก็ดีแต่ว่า บางทีอยากจะ ให้มีรายการที่ คือที่ผมพูดนี่คือรายการทุกรายการดีหมด แต่ว่าปรับเวลา ปรับสมมติว่าเด็กๆเนี่ยที่เขาอยากจะดูมีเวลาดูเสาร์อาทิตย์มากๆเนี่ยปรับ ปรับให้หน่อยได้ไหมแบบว่าปรับเป็นรายการที่เด็กเขาควรจะได้ดูนะครับ
ค่ะ
ปรับเวลาปรับอะไรให้ชัดเจนกว่านี้ครับ
ค่ะ
เรียนแล้วก็ตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียนก็ช่วยแม่ขายของทุกวัน
ค่ะขายอะไรอะคะ
ขายขายโรตีค่ะ
ขายลอตเตอรี่
โรโรตีค่ะ
ขายโรตี <laughs> คุณวีรพงศ์บอกว่าลอตเตอรี่นะผม <laughs> เนมะขายขายโรตีค่ะ
ค่ะตอนแรกที่ขายก็ เขาจะคิดว่าเราอ่ะเป็นต่างด้าว
ค่ะ
เป็นพม่าอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีคนแบบดูถูกเหยียดหยาม
ค่ะ
แล้วก็แบบบางทีตำรวจอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะไม่ให้เราขาย เขาบอกว่าเออเนี่ยออกนอกพื้นที่ไม่ได้นะ
ค่ะ
ขายได้ยังไง อะไร
ค่ะ ปัญหาหลายอย่างเลยเนาะตอนที่อยู่ที่นั่น
มัน แล้วก็มีที่โรงเรียนด้วยค่ะบางที แบบ ตอนม หกอะค่ะ มันจะมีปัญหาเยอะ อย่างเช่นการเรียนต่ออย่างเงี้ย ก็เรียนต่อไม่ได้ หนูไปคุยกับอาจารย์แนะแนวเขาก็บอกว่า เนี่ยเรียนต่อไม่ได้หรอกไม่มีหลักฐาน ถ้าเกิดเราไปสมัครที่มหาลัยเงี้ย หลักฐานเบื้องต้นเราก็ไม่มีแล้วคือสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วจน ในกลุ่มอะค่ะ ก็ปรึกษาแล้วก็ประชุมกันว่า เออ เนี่ย เราก็ดิ้นรนมาเกือบสิบปีแล้วอะค่ะ แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ก็เลยประชุมกันว่าเดินเดินเท้าเข้าสภาค่ะ ที่เดินมาสิบสี่วันเต็ม พอมาถึงนี่ค่ะ ก็ มีสื่อติดต่อไปก็คือ ไทย บี พี เนี่ยค่ะ ช่องเนี้ยค่ะ ทีวีไทยอะค่ะ
จดจดบันทึกไว้เลยนะคะ ผู้บันทึกการประชุมจดได้เลยนะคะ ไทยไทย พี บี เอส ค่ะ ไทย พี บีเอส
เรียกทีวีไทยได้ปะคะ
อ่าเรียกทีวีไทยได้ไหม อ่าเอาเลยค่ะน้องอยากเรียกค่ะ
จนพี่เขาก็มาที่บ้านของหนู เขาก็มา มาถ่ายหนูอะค่ะสามวันเต็มเลย ตั้งแต่อยู่บ้าน มาสมัครเรียน แล้วก็ตอนไปขายของอะค่ะ ตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดอะไร หนูก็คิดว่าเอออาจจะไม่มีผล แต่พอ สื่อหนูได้ออกไปอะค่ะทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนไปหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ อย่างเช่น ก็มีคนยอมรับเรามากขึ้น การโดนดูถูกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ลดน้อยลง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อีกอย่างก็คือที่หนูได้มาเรียนนะคะ ตอนแรกที่หนูมาเรียน หนูได้อยู่หอนอก อยู่หน้าเมืองเอกเลย แล้วช่วงแรกๆมันจะมีช่วงรับน้อง แล้วก็เลิกดึกอะค่ะ หนูหนูเดิน หนูนั่งรถไปแล้วหนูก็ต้องเดินเข้าหอค่ะ มันเปลี่ยว แล้วไม่มีใครสนใจ แต่พอได้ออกสื่อไปมีคนรู้จักมากขึ้น ทางมหาลัยอะค่ะเขาก็ติดต่อไป เขาบอกว่าทำไมถึงไม่มาบอกเขา เออเขาไม่รู้ว่าลำบากนะ ถ้าเขาไม่ได้เห็นสื่อเขาก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะนอกจากความช่วยเหลือที่มหาวิทยาลัยช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นนะคะในเรื่องของหอพักแล้วเนี่ยก็ยังมีคนที่ช่วยเหลือในเรื่องเงินทองอีกด้วยผู้ชมก็โทรศัพท์ติดต่อมาที่ไทย พี บี เอส แล้วก็ได้ประสานงานกับทางน้องเรมะโดยตรงสุดท้ายก็ได้ให้เงินค่าใช้จ่ายระหว่างที่เรียนเนี่ยเดือนละ สามพัน บาทด้วยใช่ไหมคะทุกๆเดือน
ใช่ค่ะ พูดเกี่ยวกับ ว่าเราอะมาจากไหนคำว่าไทยพลัดถิ่นเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าคนไทยพลัดถิ่น ค่ะ
ค่ะ
ก็เขาก็เข้าใจเพราะว่าเราอธิบาย อธิบายมีหลักฐานชัดเจนนะคะ
ค่ะเขาได้ดูจากทีวีเขาก็เข้าใจมากขึ้นเขาปฏิบัติกับเราแตกต่างไปยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ ก็อย่างอย่างเช่นจากที่หนูไม่รู้จักเลยจนทำให้หนูรู้จักกับพี่ๆนักข่าว พี่ๆเขาใจดีมากเลยค่ะ พี่ๆเขาแบบคอยช่วยช่วยเหลือทุกอย่างอะค่ะ แล้วหนูคิดว่าถ้าไม่มีพี่ๆเขาหนูก็คงไม่ได้มานั่งตรงนี้วันนี้
ค่ะขอบคุณนะคะน้องเรมะค่ะ วันนี้เป็น